ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะที่ Snow White ใครจะมี live action นะคะก็เป็นอะไรที่เชื่อว่าทุกคนรอคอยนะคะแล้วทีว่สำคัญก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยด้วยได้ไงบ้างถึนนี้ได้มาก็ยนดีต้องแม่เลยค่ะที่กระตูนในวัยเด็กจะถูกนำมาทำเป็นภาพยนตร์แล้วก็ที่สำคัญคือได้เสียงภาาเป็นนักแสดงและก็พิธีกรคือกองค่ะ กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดรางวัลที่หนึ่งอ,ะ,อะไรทำนองนั้นจริงๆกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีทำให้รู้เลยว่าน้ำตาลจำจมาไว้ไม่ได้ก็คือเป็นอะไรที่ทรงจำไว้เด็กเนาะแบบว่าใครงามเลิศอะในปัตตภีแล้วตอบจรงนะครับฉันน่ะสิฉันนะะ่นนะสิตอบเองไม่ต้องรอให้กระจกตอบ นี่ยังไงคะจูพูดไปเลยจูพูดไปเลยค่ะไม่มีอะไรครับแค่บอกว่าเห็นด้วยกับกระจกทุกอย่างโอเคก็สนุกสนาไปได้ยังไงบ้างน้องสองคนนี่นะคะเป็นยังไงบ้างคะสนุกสอ๋อ ก็เป็นเป็นเรื่องที่อยากติดตามค่ะเป็นครั้งแรกของไลฟ์แอปชัน้วยก็เลยรู้สึกว่าเออน่าสนใจค่ะแล้วก็ยิ่งมีภาคไทยด้วยยิ่งพี่โบกับพี่นัทมีเดียมาภาคให้ก็ยิ่งอยากฟังมากเลยครับพี่แอบได้ฟังไปแล้วตอนที่มีเดินแบบก็พร้อมมากมากเลยค่ะกันเราก็รอไปฟังเสียงพากฟังเพลงพี่โบกับพี่นัทมีเดียมาตื่นเต้นมากๆอยากเจอความอลังการของคองเสิร์ตแอปชันเลยค่ะถ้าอย่างอ่ักฟอนบุ๊กก่อน ตอบทีเยพ่ตะโกนตะโกนทักตะโกนักไม่ใช่อย่างเราครับจั่สนุ้ยชอบอะไรสนุ้ยอ๋อก็จริงชอบทุกอย่างชอบเพลงเด็กๆเราก็ดูดิสนีย์อยู่แล้วครับก็เสอเออได้ย้อนวัเด็กดีเพราะว่าจะพาหลานมาดูนีหลานเลยหรอหลานมาดูก็ืองเออมาดูสิบรอบเลยพออ เก่งเก่งจังเ,เลย <c oughs> ตัวแค่นี้ร <c oughs> ับผมครับุ๊คถ้าพูดถึงซนอไวบุ๊กน,นี่งยังไงโหจริงจริงบุ๊กว่าคนที่เกิดยุคเดียวโดยกันนะครับ90รู้จักสนอไวยอยู่แล้วครับใช่ <c oughs> ไม่ว่าไม่ว่าจะเกิดยุคไหนก็รู้จกักแหละใช่แล้วเป็นการ์ตูนที่แบบเป็นทำงานอยู่แล้วแล้วแบบเขามาทำแรงแอคชั่นก็แบบเอ่อก็รอรอมานานมากวัย20นี้ก็ได้ดูแล้วครับถ้าพี่ถามว่าบุ๊ก ถ้าอยากให้บุ๊คได้ตัไว้บุ๊คอยากเป็นตัวไหนกเป็นนกไอ้เหี่ยสุดแล้วนะมีนกด้วยนะใชฟ้าขอเป็นนกดีกว่าใช่ไม่ต้องยุ่งกับใครตามเรื่องชาวบ้านอย่างเดียวน้าก็โดนหน้าคอกันเป็ไงเพื่อนเป็นนกเราเป็นอะไรผมเป็นแอปเปิ้ลไอ้เหี้ยไอ้ต้นจินมหรือวะอุ้ยนี่ยามเด็ดครับพูดถึงโนไว้ยังไงเราอยากเป็นตัวไหน อยากเป็นรองเท้าแก้วไม่ใช่คนเรืงรองเท้าแก้วคนเรื่องหยอกหยอกครับเอออยากเป็นหรออะอยากเป็นกระจกอะอกะไรอ่ะแกงแกงหรอแค่นั้นเลยเป็นหนอนไหมล่ะเพราะว่านี่เป็นแอปเปิ้ลละไม่แต่แอปเปิ้ลมันยังไม่เน่ามันก็เลยไม่มีหนอนเป็นกระจกพิเศษแล้วกันครับเราจะได้เข้ามาอยากถามเราเราจะได้บอกความจริงเข้าไปอาจารย์เราถามกระจกพิเศษไม่ใช่ เอยากเป็นตัวอะไรหรอจริงๆก็อยากเป็นแม่มดเหมือนกันส่งกระจกพิเศษทุกวันรอ่ะกมองหน้าดกระจกดูนี่นะน้ำตาลนี้ มาถึงไงนะเขาเป็นกระจกใช่ไหมใช่ถามเลแม่มด้ยอถามถามแล้ถามกระจกวิเศษากระจกวิเศษชอบไหมชอบเอ้ยไม่ใช่อะไรครับยังไงนะคะที่มาที่ลองปุ um, ๊บกระจกดูมเลยยังไม่จะแตกดูลองคำตอบคนนี้ดีกว่าดีกว่าครับิวอยากเป็นอะไรในสตุรอยากเป็นอะไรครับพี่ดิวคนแคระมันเหลือคนแคระไะคนเหมืองคนเหมืองมันเหลือแต่คนแคระไปเออคนเมื แต่ไม่น่าได้นะพิสแคทนี่นึงเพราะสูงที่สุดมันมีกระรอเจ้าชายไงเจ้าชายเรียกจงกี้เออเจ้าชายเจ้าชายเจ้าชายกระรอกคนณแคทอยากเป็นอะไรคนอมไยเป็เจ้าชายด้วยเหรอมีอ๋อมันมีทุกเรื่องใช่ไหมครับส่วนใหญ่โอเคครับแอบเป็นเจ้าชายไหมเออยังยังไม่อยากเยอะเป็นนะยังไม่อยากเป็นเจ้าชายแล้กระรอกกับคุณแคทแล้วกระรอก็ได้ เราสื่อสารกันนกันนกสเราอคุยกันนกพี่เนกเหรอลองดูสิอันนี้แหละวิธีการสื่อสารตอแล้วก็มันหมดแล้วมันเหลืออะไรไม่แต่ว่าสนอไว้สนอไยังไม่ออกปะ ไปทางนั้นแล้วไม่ใช่จีนหรออันนี้เป็นตัวไว้มันเป็นตัวไว้เหลือมาจะนไได้จะเป็นให้ได้จะเป็นให้ได้เลยอะไรเนี่ยเป็นอะไรด้านเรืเหลือไม่ค้เป็นแพ้แล้วไม่ต้องเป็นคนแพ้แล้วไม่ใช่เหรือเจ้าชายดิวไม่เป็นนะไม่เจ้าพี่ไม่อยากเจ้าพี่เป็นตัวไว้หไม่อยากเป็นเจ้าชายไงยอัพแล้วเจ้าพี่ไปเนี่ยมันมาคนละเรื่องหรือเรื่องเดียวกันก็วันที่20มีนาคม อยากเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูพร้อมกันวั <Okay. S 1> นที่20มีนาะ <Okay. S 1> คนมนี้นะคะ <Okay. S 1> ทุกรงภาพยนตร์บอกเลยว่าภาพแสงสีเสียงจัดหนักจัดเต็มนะคะ <Okay. S 1> ดิสนียนะคะ <Okay. S 1> เขาผลมาทั้งโหมดสโนวไวท์ไลฟ์แอคชรอติดตามค่ะ okay.